ไฟฉายอ่ะเจ็บเด็
ไอ้สัตว์ทะลึ่งหน้ามึง
ไม่เอาไฟฉายมาให้กูซะ
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยเอาดิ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 โดนกูเนี่ยโดนกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา สามลูกเอาดิ โอ้โห เอาดิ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 
เอาดิ
โอ๊ย ตายตายไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษ
ทำไม
โอ้
เอาดิ
ช้ากันแบบเนี้ย
ฮะ
มาทางนี้เนี่ยเดินมาเนี่ย
โดนต่อยอยู่นี่
เอ้ย
เนี่ยมาเนี่ย
พี่อุ้มแล้วมีไฟฉายตรงหัวมั้ยว้า
ฮะ ว้า
จะเป็น
ถุยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าชิบหาย
นั่นไงข้างหลังข้างหลัง
ขี้ล้น
ข้างหลังอะข้างหลังอะ
ไปแล้วเว้ยอ้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อ้ว
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ้ว
โอ้
อ้ว
พี่บาสพี่
อะไร
แบกเหี้ยนั่นมาพี่ไม่หนักเลยเหรอวะ
ลืมไปว่าชิบหายลืมไปว่าหนักเอาเจ
เอ็ดโด
โ
เจ็ด
เฮโด
ด
ทำบั๊กแน่เลยเนี่ย
เจด
วางไอ้นี่ให้หน่อยดิดาบอ่ะกันตนามีที่วางปะ
เข้าไปอยู่ในบ้านดิ
เฮ้ยไอ้ตา
มันไม่ ยอมไม่วิ่งอ่ะ เย็ดดูมีที่วางยาด้วย
อุ้ยอุ้ยเจอเหี้ยเอ้ยโทษโทษโทษอุ้ยอุ้ย
เอา
อุ้ยอุ้ยไอ้ตาไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยทำช่วยกูได้ไอ้ทำช่วยได้ไอ้ทำกูโดดลงแล้วกูอุ้ยเอาตาย
เอาปะล่ะจะยิงจริงเหรอ
งั้น
เฮ้ยทำไมปืนหายอ๋อนี่ไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
เฉด อี
เอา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 ปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
อีเอ้ยเดี๋ยว เอาล่ะเอาล่ะแพ้เอาล่ะ
กดปอดเลยออกมาดิ
เอาเอาเอาไม่ได้เอาได้ ไปเอามาล่ะไปเอาเดี๋ยวมัน
อุ้ย
คุณต้อง
เอาดิเอาดิมาดิดิ
ได้เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะให้ไอ้ตั้มไปเฮ้ยทำความเคารพก่อนเลยตั้มจะเอาของเขาอ่ะ
พูดพี่ไอคิวไอปัง
ไอ้ใช่ ชิบหายอย่าบังเด็กเลี้ยงคิ้วดิ
โอ้ยเหี้ยร้อย
ได้ยังอ่ะเมื่อกี้ใครเอาไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนและอะไรกระต่ายอยู่ในมือกูเนี่ยคืออะไร
แล้วมึงได้ กระต่ายไปได้ไงอ่ะ
ปืนอยู่ในบ้านอ่ะหยิบมายัง
ปืนเหรอปืนเหรอกูขึ้นก่อน
ไหนอ่ะ เอ้ ยคิ้วคิ้วเฮียมึง
ขึ้นก่อน
ตรงประตูบ้านอ่ะ
อย่าบัง
ไหนวะไหนวะไหนปืนไหนปืน
เอาเนี่ยปืนเอาปืน
ข้างประตูบ้านอ่ะมันแขวนอยู่
ปืนอยู่ไหนปืนปืนปืน
หน้าประตูบ้านอย่าขวาไอ้สัตว์ถอยไป เอา
วาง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 ไอ้เหี้ย โอ้
แล้วพี่บาสพังบ้าน
ไปพังบ้านเขาไอ้เหี้ย
พี่บาสพังบ้านไหม
โอ้ซ่อมให้เขาด้วยดิ
พี่บาสเป็นคนอย่างนี้วะพี่
นี่ปืนเนี่ยข้างหลังอ่ะผมแขวนแล้วนะ
ทำไม ไหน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 
อ๋อนี่ไง
ผมออกผม
นี่มันพังบ้านแพล
อย่าบัง
เข้าใหม่
วทำไม
ดิอย่าบังไอ้คิ้วอยู่ไปนู่นเออ
เดี๋ยวทำปืนให้
โอ้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เลยพี่
เอ้าแล้วปืนอยู่ไหนอะไอ้ตั้มได้เหรอ
ปืนอยู่ในมือกูนี่ไงอย่าทะลึ่งนะอย่าทะลึ่ง
เอาโจรไหมนะ
ไอ้สัส ไอ้คิวเว้ยไอ้คิวเว้ย
เอาละ
มันมีอำนาจอยู่ในมือไว้คิวหันหลังเลย
เอาหลุดอีกแล้วเหรอ
ไอ้สัตว์ถือปืนเลย
อย่า
ไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวบักปืนให้พี่ก่อนไง
อ๋อ
แล้วแม่งเอ้ยเอา
เดี๋ยวเพิ่งให้แต่ปืนมาให้แต่ปืนมาลูกกระสุนเอาจากไหนอะ
ฮะ
ไปหาบอสด้วยพี่บ้าปะ
ไปดิเนี่ยรอ
ระ เบิดครับเป็นยังอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ้วก ว้า ว้า
กลัวดิไอ้เหี้ยอาหารเป็นพิษ
เดี๋ยวนะพี่ตั้มจะพาพี่บาสไป
เกี่ยว
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็น
ฆ่าบอสเหรอ
อะไรอะ
ไหม ข้างหน้าข้างหน้า12 นาฬิกาเห็นปะ
นาฬิกาอ๋อโอเคโอเคเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
3-4 ตัวเห็นไหมเห็นปะ
กูมี Molotov เว้ย
มันวิ่งไล่ มันวิ่งไล่ใครวะ
มึงกลับมาบ้านทำไมวะพี่
เอาวนมาหาบ้านเหรอวะ
ทางลัดที่นี่
อ๋อ
วิธีการลงบ้านนี่อย่างนี้นี่ไหนอ่ะไหนจะไปลุยป่าเอาหงอาหารน่ะ
เนี่ยรอเนี่ย
เฮ้ยใครเลี้ยงกระต่ายอ่ะ
เอ้า
มาแดกแม่ง
แพลว
เอาเลี้ยงเหรอ
กระต่าย
อ๋อแพลวเลี้ยงเหรอ
ดีดีไงลืมเอ้ยต่อย
เอ้ย
อ่ะ
ทำไม เจ็บเป็ด
โอ้อีดีดี
เรียบร้อยเดี๋ยวดีดีเดี๋ยว
อีดีดีมึงดีดามดูหรอ
ไม่เชื่องว่ะไม่เชื่องว่ะไอ้แพลว อุ้ยไอ้เหี้ยแย่งกันเอาเนื้อเหี่ยว
กูได้หนังไอ้เหี้ยกูได้หนัง
ไอ้พวกไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหายกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ตั้มอุ้ย
โอ้ ยไอ้เหี้ยใครวะ
ไหนอ่ะจะไปล่า
ไปได้ยังเนี่ย ไปได้แล้วเนี่ย
อะไรนะ
ไปดิไปดิ
ไปดิไปดินำไปดิ
โอเค ไปเลยเนี่ยไม่ต้องพร้อมอะไรแล้วเนี่ย
ไดนาไมต์ครับไดนาไมต์
ไปเอาชุดนี่ก่อน
ไดนาไมต์บ้าง
คืออะไรดำน้ำมาอยู่ถ้ำไหนอะพาไปดิ
ดำน้ำอยู่ถ้ำไอ้นี่
ถ้ามองเนี่ย
ตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อมันร้อง
มันจะไม่
มันร้องคล้ายๆวิกตอเรีย
กินเราเว้ย แล้วลงไปทำไมข้างล่างอ่ะ
เอามาเก็บนี่ไง
เก็บของนี่เอาหยิบปลากัน ไอ้เหี้ยนี่มึงจะไปปั๊ม มึงจะไปชิงแชมป์ที่ไหน ฮะ
แก๊งปลาหินรู้จักไหม
ไอ้แก๊งปะอุ้ย
นี่
โอ้ทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ย
ใช่ใช่คลิกขวาค้างครับแล้วก็กดคลิก
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้แก๊งปลาหิน
กดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาคลิกขวาอีกทีหนึ่ง
คลิกขวาค้างออก แล้วค่อยคลิกซ้ายปา
กูก็งงไอ้ทำไมจุดที่กูยืนเนี่ยหินมันเยอะจังวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอแก๊งปลาหินอีก อุ้ย
เนี่ยมันอยู่ที่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันอยู่ที่
เตาเตาเตา
มัน
เหี้ยเนี่ย
มึงจะอะไรเนี่ยไปได้ปะไปถึงถ้ำ
ไปดิแม่นางนำไปดิแล้วมากองอะไรกันตรงนี้ไปดิ
เออ หาย
ก็บอกให้ขึ้นมา
นี่
โอ้ยไอ้เหี้ย
จะถึงไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ไอ้ตั้มตั้ม
รีบเหรอ
ตั้มตั้ม ตั้มตั้มตั้ม นี่สิ อ่ะเอาไหม
บอกตรงๆพี่เสียเวลาของมึงทำ คือไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยหรือถือเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็มาบอกว่าเอาไหมเอาไหม
ถือเหี้ยอะไรเนี่ยพี่
โอ
คือ้มันไม่มี แก่นสารอะไรเลย
หม้อเต็มไปหมดเลย
มาบอกว่าเอาไหมเอาไหม ก็ไม่รู้
โอ้ยเก็บไว้เก็บไว้
ก่อนกูนั่ง
แจ็คสเปโร่มันมากับอาปาโยของพี่อ่ะ
รับของอยู่ไอ้เหี้ย
แกงปลาหิน อย่ายื้อ
เนี่ยมันมีเหี้ยอะไรลอยมาตรงหน้ากูเมื่อกี้เห็นอยู่ว่าแบบ
มีอะไรแล้ว
ไงนั่นไง เหนื่อยไอสัตว์วิ่งจนเหนื่อย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะ
โอ้โหระเบิดไฟเลย เฮ้ยใครเดินใครเดินอยู่ดูพี่นายแบบดูเดินเดินดู
เฮ้ยไอ้ตั้มข้างหน้ามึงอ่ะนู่น
นี่แก๊งปลาหินไปเหี้ยมึงโดนมึงโดนมึงโดน
เฮ้ยปลาหินใส่มันดิปลาหินใส่มันดิ ปลาหินเว้ยเอาดิ
เฮ้ยอย่า
ปลาหินนี่ตั้มอุ้ย
เอาดิเอาดิ
ปลาหินโดนมันด้วยวะ
หนีดิ ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาหินด้วยปลาหินด้วยไอคิวเว้ยปลาหินไอคิว
ปั๊บโอ้โห
เออ
ไม่โดนไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสไอ้เหี้ย มึงหลอกกูพี่
ใช่
พูดได้ดี
โอ้ได้ดีว่ะไอ้ตั้ม
โอ้ไอ้ไป
เนี่ยทุบโน้ตบุ๊กทุบโน้ตบุ๊กอะพี่
ไอ้
พี่พูดก็มีเหตุผลว่ะโอ้ร้องโอ้ร้องน่าสงสารว่ะ
ผมบอกเลยนะพี่
อะไรวะ
กูไม่ได้ตายเพราะพวกคนป่าเยี่ยนั่นหรอก กูตายเพราะพวกเดียวกันเนี่ย กูเข้าถ้ำแล้วกูไปแล้ว
ไปดิเขาทำดิ
อุ้ยในถ้ำก็ไม่น้อยนะพี่ตั้ม
ฮะ
ในถ้ำก็ไม่น้อยนะ
เฮ้ยโอ้ไอ้ตั้มเฮ้ยข้างหลังเว้ยตั้มข้างหลัง
ปะปะปะ
ไหนถ้ำ
อันนี้
มามา
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
ไอ้เหี้ย ขว้างหินใส่แม่งเลย เฮ้ยขว้างหินเว้ย
โอ้ยกูเนี่ยโดนกูเนี่ยโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ ยคิวอ๋อไอคิวนี่หว่าชิบหายมองผิด
เฮ้ยตกใจ
อุ้ย
ไอ้เย้ย
เอ้ยเอ้ยมืดพี่มืด
กูโดน ตอนเนี้ยหัวกูโนหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปยังเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียงไอ้เหี้ย
เข้าไปเดี๋ยว
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
เสียงนี่มาเต็มนี่ไงพี่
เนี่ยดูพี่ผมว่า
ใจปะล่ะลงไปดิคิว
รอเสียงมันสงบไว้ลงหนิชิบหาย
โอ้เหี้ย โอ้ยชิบหายเสียงแม่งน่ากลัววะเหี้ย เฮ้ยนี่ไงเสียงเขานี่ดูพี่ อุ้ยไอ้สัตว์ ไม่ใช่ช่วยกูนะกูปีนขึ้นแล้วอุ้ย
โอ้กูล่วงกูล่วงไอ้เหี้ยกูล่วง
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
กลัว
แต่ข้างนอกอะมีอะไรแน่นอนอะ
เฮ้ยระเบิดเฮ้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งกูวิ่ง
วิ่ง
กูวิ่งเลย
เป็นไงว่าตั้มข้างล่าง
เอาแดกยาดิแดกดิ
อุ้ยเหนื่อยว่ะมานั่งพักแป๊บหนึ่งว่ะ
ถ้า จะอ้วกก็อ้วกดิมึงจะบู๊อ่ะ
นั่งพักก่อนว่าตั้ม
บู๊อ่ะอยู่ๆก็เอื้อเอื้อ
เออเดี๋ยวร้องเดี๋ยวอากาศมันไม่ค่อยดีไงตั้ม
นี่
อุ้ย
ตลกติดไฟพี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยกระโดดติดไฟได้ด้วยว่ะเสียดายอยู่นะ
ไอ้แก๊งไฟอีกแล้วเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
พี่ไม่มีของกินเลยมีช็อกโกแลตมีอะไรวะแพลมีปะ
มี
ไม่มี
มีเงินปะมีเงินให้แปลว่า
ฮะ
มีเงินให้แปลว่า
ไป
พี่พัด
มีเงินเหรอ
พี่พัดพี่
อุ๊ย
ฮะ
อ้าปากอ้าปากแดก
เอาพี่ช็อกโกแลตพี่
ไอ้นั่นมันหินนี่ชิบหาย ไหน
นี่ย่างย่าง
ไม่ได้เล่นมุก เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยว่าหินเล็กอยู่ที่ผาย
คือเดินเดินเดินอยู่อ่ะมันได้ยินเสียง
แพรไว้พาพี่เขาไปเอาสี
อุ้ย
พาพี่ไปทาสีอะ
อะไรนะ
พาพี่เขาไปทาสีอะ
เยอะเยอะ
โอ้ โหเยอะเลยพี่
เยอะดิเยอะดิ
ว่าไหนว่าไหนวะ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 
สู้สู้อุ้ยคิวคิวอุ้ย
ตายตายตาย
ตายสู้ดิคิว
ไหนวะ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 โอ้ยไม่อย่างเยอะไอ้สัสเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิว อุ้ย
อืม
กูไอ้เหี้ย
แล้วแต่ละคนนะอยากเจอบอสแต่ลูกมันยังไม่ยอมตีกันเลยเนี่ย
ตีไปแล้วนี่ไง
นี่ไงตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่เห็นนั่นไงคือเข้าใจว่าไม่ยอมมองอ่ะ
เออเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาเนี่ย
มึงเนี่ยโอ้โหใจดีโอ้โหกระโดดฮุกเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 ตั้มอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย้ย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 
ไอ้อุ้ยตาย
ไปไหนอะแพร
โอ้ตาย
เนี่ยเดินมา
ชุบกูด้วย
เห็นชื่อปะเนี่ย ไม่เห็นอีกแล้วดิ
เห็น
<laughs> ไม่เห็นอีกแล้วดิ
อันเนี้ยไม่เห็น
มึงชุบกูด้วย
จุบมันกับพี่
ไม่เห็นดิ
โอ้
ยี่มากเฉยเลยอะ
มันจะไปเห็นได้ไงแกนั่งอยู่
โอ้ยชิบหายเอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้
แต่
ไอ้เหี้ย
พี่อะทำตัวกลมกลืนอะ
ปวดท้องแข็ง
คือกูก็ไม่ได้เนียนเหมือนคนป่าปะวะแม่งฟันเอาฟันเอาเลย
แทนไปไหน
หน้าตาพี่ให้ไง
ไปหาลูกไปหา
ก็จะโดดลงไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปดิอยู่ที่ใจแล้วแพ้ของแบบเนี้ย
มันมีทางเข้าทางอื่นไม่ใช่หรอตอนนั้นเราลุยถ้ำมาจนกว่าจะถึงตรงนี้
มี
ก็ตามมาเซ
โอ้ยกระโดดฮุกแล้วนะกระโดดฮุกนะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้แพลวมึงไม่ดูข้างหลังเลยเนี่ยถ้าเองไม่
เออเนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่มองก็อย่างนี้แหละ
เนี่ยไม่มองเนี่ยพอเนี่ย
เออแล้วก็มาว่าเรา
เออนี่ถ้าไม่มีพี่เนี่ยเองตายแล้วเนี่ย สำนึกเด็
เออ ได้ปล่อยมันตายพี่
เออสำนึกเด็หินอยู่ไหนวะหินเล็กอยู่ไหนวะ ไล่ควางแม่งเลย ไอ้สัตว์มองไม่เห็นกู
แพลวชวนหน่อยดิ
และ
เอ๊ะทำไมหินมันมากระทบอยู่ข้างหน้าวะไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไกลอะไร
คือตอนข้างหลังพี่ข้างหลัง
อุ้ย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 
โอ้ ยมันหวดใหญ่เลยเหี้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
โห
โอ้ยโอ้ยฟันกันแล้วมึงสองคนนะพี่
ไอ้เหี้ย
ตายตาย
ไอ้เหี้ย
ทำไม่ได้หรอ
อย่าดับกู
พี่ชี้ได้ปะ
โอ
ได้ได้
้ อะไร อุ้ยไอ้สัส
เอาดิ
มันตีกูคนเดียวอ่ะช่วยกูด้วยอ่ะมันตีกูคนเดียวอ่ะ
อย่าเบียดดิ
ลูก
มานี่มานี่มาที่
วะ
ลูกเลยไอคิวล่วงแล้ว
ธงสีชมพูอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไอ้มาแล้ว
อย่าไอคิวอย่า
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว อย่าขึ้นอย่าขึ้นโดดโดดโดด
เอาจมน้ำตายว่ะ
เอาเดินในน้ำ
ตายเอาตาย
เอา
เอาตาย
เอาตาย
ควายเอ้ย
กาก
โอ้
มาอีกแล้วแพงไม้ตัวนึง
เฮ้ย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 ใครมันจะตีใครวะ
ไอคิวไม้ตัวนึง
มึงนั่งมองเนื้อจนกว่าจะสุกเลยนะ
กูไม่ได้กินกูมีเรื่องอ่ะจริงๆพี่ กูไม่ได้กินเลยมีเรื่องพี่